อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวง
เว้ย แกทำงานใหญ่ฉันพลาด มืออาชีพภาษาอะไรวะ ทำแค่นี้ก็ไม่ได้ ฉันไม่น่าไว้ใจแกเลย
ผมเกิดจี้นางผู้หญิงคนนั้นได้อยู่แล้วนะครับ ไทยหมอนั้นไม่โผล่มา
มันโผล่มาก็ยิงมันสิวะ มีปืนไว้ทำไมวะปล่อยมันยิงมาได้ แกไม่ต้องโทษใครหรอก แกนั่นแหละทำพลาด ไป
ครับ
แล้วในศักดิ์นั่นนะก็หายตัวไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนตำรวจจับได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันซัดทอดถึงคุณเข้าอ่ะแย่แน่ๆเลย
ศักดิ์มันทำงานกับฉันมานาน ฉันไว้ใจมัน มันไม่ซัดทอดถึงฉันหรอก แต่ยังมีอีกคนหนึ่ง ที่ฉันยังไม่ไว้ใจ บอกฉันมาสิ ทำไมเธอถึงล่อน้ำเชี่ยวแฟนเก่าเธอจากงานไม่ได้ ฮะ
ลินพยายามแล้วนะคะ
พยายามล่อมันออกจากงาน หรือล่อให้มันทำอย่างอื่น ไฟรักเก่าของเธอเนี่ย มันยังไม่มอดใช่ไหม ถึงได้ละเลงอยู่กับมัน จนทำงานฉันพลาดหมดเนี่ย
ไม่จริงนะคะ ลินพยายามจะหลอกล่อน้ำเชี่ยวออกจากงานแล้วแต่เขาห่วงที่จะอยู่คุ้มครององค์หญิงจริงๆ ลินไม่เคยคิดที่จะนอกใจคุณแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคะ คุณต้องไว้ใจลินสิคะ
เฮ้ย จุดพรรณนาได้แล้ว แล้วขึ้นไปจัดของให้ฉัน พรุ่งนี้ฉันจะไปสิคลิน
คุณจะไปสิคลิน
ฉันมีธุระสำคัญ ที่จะต้องคุยกันในพลสารทูล
โอ้ย วาย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
อ่านข่าวอะไรอยู่เหรอจ๊ะพี่ทอง
เฮ้ยอุ้ยเข้ามาไม่ตู้เป็นเสียงตกใจหมดเลย นี่ข่าวคุณภัสสรเดินแบบเครื่องเพชรเมื่อคืนนี้ไง
หุยแค่นี้เองอ่ะแล้วทำหน้ากับอ่านข่าวอาชญากรรมอย่างนั้นแหละ
เอ้าก็ข่าวอาชญากรรมเมื่อสิ รู้เปล่านี่มันมีโจรไปจี้งานเดินแบบเครื่องเพชรเมื่อคืนน่ะ
เฮ้ยเหรอ
มันมาเป็นแก๊ง นี่แล้วมันก็ฆ่าพนักงานในโรงแรมตาย
เฮ้ย
แล้วมันก็ดับไฟด้วย แล้วมันมีมือปืนอีกคนนึงนะไปจี้นางแบบที่เดินเครื่องเพชรอ่ะหวังจะไปฆ่าข้างนอกเพื่อปลดทรัพย์
อุ้ยพอแล้วพี่ทองแค่นี้ก็ขนลุกจะแย่แล้ว
โอ้ยนี่พี่จันยังไม่จบนะ รู้เปล่านางแบบที่โดนจี้จะไปฆ่าเนี่ยใครรู้ไหม
ใครอะ
อย่าบอกนะว่าเป็นคุณภัสสร
แม่งวิดดับเลยล่ะรู้เปล่าอุ้ยดีนะดวงยังว้าย
เอาหนังสือพิมพ์ให้ฉันทอง
คุณเป็นสวมครับ
เอามา
เล่มเดียวก่อน
เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมองค์หญิงไม่ปริปากบอกหม่อมฉันสักคำเพคะ
ถ้าแม่เพนหมายถึงเรื่องเดินแบบเมื่อคืนมันก็ไม่มีอะไรหรอก
ถึงขนาดนี้แล้วองค์หญิงจะบอกว่าไม่มีอะไรอีกหรอเพคะ
ก็มันไม่มีอะไรจริงๆนี่แม่เพน ก็แค่ไฟในห้องมันเกิดดับ แล้วก็มีคนบ้ายิงขึ้นมาบนเวที แต่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะคนบ้าคนนั้นน่ะก็คือคุณน้ำเชี่ยว บอดี้การ์ดแสนดีของแม่เพนนั่นแหละ
อ๋อ ที่แท้คุณน้ำเชี่ยวนี่เอง ที่ช่วยชีวิตองค์หญิงไว้
แม่เพนฟังที่หญิงเล่าหรือเปล่า หญิงบอกว่าเขายิงขึ้นมาบนเวทีทั้งที่มันก็ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรเลยนะ เขาเกือบจะฆ่าหญิงนะแม่เพน ไม่ได้ช่วยหญิงซะหน่อย
ถ้าเช่นนั้น องค์หญิงทรงอ่านข่าวนี้ก่อนดีกว่าเพคะ
มีการจี้เพชร แล้วมีคนตายด้วยเหรอ
ถึงขนาดนี้แล้ว องค์หญิงยังจะทรงยืนยันว่าไม่มีอะไรอีกหรือเปล่าเพคะ โชคดีนะเพคะ ที่คุณน้ำเชี่ยวช่วยชีวิตองค์หญิงไว้ได้ทัน ถ้าไม่มีเขา องค์หญิงจะทรงเป็นยังไง หม่อมฉันไม่อยากคิดเลยเพคะ
ผมไม่มีทางทำร้ายคุณเด็ดขาดคุณเชื่อผมสิ ถ้าคุณอยู่ในวิถีกระสุนเนี่ย ผมไม่มีทางยิงออกไปแน่
นี่คุณพูดจริงเหรอคุณน้ำเชี่ยว
เรื่องอะไรเหรอเพคะองค์หญิง
เดี๋ยวหญิงมานะแม่เพน คุณน้ำเชี่ยวคุณอยู่หรือเปล่าเปิดประตูฉันหน่อย
น้ำเชี่ยว นี่คุณไปแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็ผมบอกคุณไปหมดแล้วไงจะให้ผมพูดซ้ำอีกกี่รอบฮะ บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนางแบบคนนั้นทั้งนั้น ผมกับเพื่อนนะแค่อยากได้เครื่องเพชรชุดนั้นก็เท่านั้นเอง ก็เจ้าของมันโฆษณาว่าราคาตั้ง150 ล้านบาทใครจะไม่อยากได้ และอีกอย่างนะผมคิดว่าถ้าเกิดได้เครื่องเพชรเครื่องนี้แค่ชุดเดียวก็คุ้มแล้วก็เท่านั้นเอง
ตอนที่แกไปแอบมองคุณนภัสสรที่ห้าง แกไปมองเขาทำไม
นภัสสรไหน ห้างไหนคุณพูดถึงเรื่องอะไรฮะ บ้าป่ะ ผมกับเพื่อนก็แค่ไปดูลาดราวเครื่องเพชรชุดนั้นก็เท่านั้นเอง แต่เจ้าของเนี่ยมันเอาไปซ่อนไว้มันเอามาโชว์แต่รูปถ่าย ผมกับเพื่อนเลยลงมือทำอะไรไม่ได้เข้าใจยัง
แล้วทำไมต้องลงมือตอนเดินแบบ ทำไมไม่หาวิธีก่อนหน้านั้น
ก็เป็นโจรน่ะก็คิดได้แค่นั้นแหละ แล้วคุณเป็นอะไรกับผมนักหนาเนี่ยฮะ ตำรวจก็ไม่ใช่อ่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาสอบสวนผมมากขนาดนี้
ก็สิทธิ์ที่เขาเป็นเพื่อนฉันไง และอีกอย่าง เขารู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแกอย่าโยกโยนะเขาถามอะไรก็ตอบไปเถอะ
โจรบ้านนี่มันก็เหลือเกินจริงๆจับใครไม่จับดันไม่จับองค์หญิงดีนะที่ท่านเลขาไปญี่ปุ่นไม่ต้องมารับรู้เรื่องนี้
นี่คุณถือว่าโชคดีมากเลยนะที่ไอ้เชี่ยวไปช่วยองค์หญิงไว้ได้ทันน่ะ นี่ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยอะถ้าผิดพลาดขึ้นมาแล้วองค์หญิงบาดเจ็บอะเรา
คุณเอ้ยเราก็ถูกจับส่งตัวไปสิครินแล้วก็โดนประหารชีวิตแน่เลย
ขอบคุณมากวิชัยที่ช่วยอำนวยความสะดวก
ไม่มีปัญหาฉันเองก็ขอบใจแกเหมือนกันที่ช่วยสรุปคดีได้ถูกต้อง
เฮ้ยเชี่ยวเป็นไงบ้างวะ
คนร้ายไม่ได้มีเจตนาอื่นนอกจากขโมยชุดเครื่องเพชรนั่น นี่เป็นสำนวนสรุปพอดี ใช้เพื่อนทำสำเนาให้
ค่อยโล่งอกหน่อยฉันคิดว่าคนร้ายเนี่ยต้องการตัวคุณวัสสอนเพราะมันรู้ความจริงว่าเธอเป็นใครซะอีก
รู้ความจริงว่าเธอเป็นใคร แล้วความจริงเธอเป็นใคร
คือ
ก็เป็นลูกสาวมหาเศรษฐีไง
ใช่ใช่ใช่
จะว่าไปนะมันก็แปลก ตกลงคนที่เป็นศัตรูคุณพ่อนภัสสรเนี่ยเป็นใครกันแน่ ทำไมไม่เคยโผล่มาสักคน
ก็ดีแล้วไงก็แสดงว่าแผนการหลบซ่อนตัวของคุณนภัสสรเนี่ยได้ผลพวกมันจึงตามมาไม่เจอ
แน่ใจนะว่าแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรปิดบังฉันอีก
ก็เอาหน่าคุณน้ำเชี่ยวไม่ต้องระแวงอะไรมากนักหรอกอีกเดือนเดียวอะงานคุณก็เสร็จแล้วคุณก็รับค่าจ้างไป5 ล้านบาทเอาเป็นว่าคุณรับทราบไว้แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
ใครบอกอีกเดือนเดียวงานผมจะเสร็จ ผมเสร็จงานแล้ว
เฮ้ยเชี่ยวหมายความว่าไงวะนี่มันยังไม่ครบกำหนดตามสัญญาเลยนะเว้ย
ก็เขาไล่ฉันออกแล้ว เมื่อคืนนี้ ฉันหมดหน้าที่แล้ว
เชี่ยว
คุณน้ำเชี่ยว
เดี๋ยว
คุณน้ำเชี่ยว
ถ
วายบังคมพะยะค่ะ
คุณน้ำเชี่ยวล่ะคะ
คุณน้ำเชี่ยวกลับบ้านไปแล้วพะยะค่ะ คือเราแยกกันที่โรงพักหลังจากที่คุณน้ำเชี่ยวช่วยตามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ อันนี้สำนวนสรุปคดีพะยะค่ะ สรุปว่าคนร้ายต้องการปล้นเพชรเท่านั้นพะยะค่ะ
แล้วคุณน้ำเชี่ยวเขาจะกลับมาอีกไหมคะ
คือ น้ำเชี่ยวบอกว่า มันโดนไล่ออก คงไม่กลับมาแล้วพะยะค่ะ
ไม่กลับมาแล้วเหรอ แล้วทำไมคุณไม่รั้งเขาไว้ล่ะ
หม่อมฉันพยายามรั้งอย่างที่สุดแล้วพะยะค่ะ แต่ครั้งนี้มันสุดจะทัดทานจริงๆพะยะค่ะ น้ำเชี่ยวมันบอกว่า มันทำผิดต่อองค์หญิงไว้ ผิดมากๆด้วยนะพะยะค่ะ แต่มันไม่ยอมบอกหม่อมฉันว่าเรื่องอะไร มันยังพูดอีกว่า มันสมควรแล้ว ที่โดนไล่ออกพะยะค่ะ
เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ
แล้วหม่อมฉันก็คุยกับคนไว้ว่า ในช่วงเวลานี้ก็ให้หมวดสวงเนี่ยดูแลแทนคุณน้ำเชี่ยวไปก่อน
มีสิ่งเดียวที่ใจฉันกลัว
จนกว่า เราจะได้บริการคนใหม่พะยะค่ะ
คือพรุ่งนี้ไม่เจอหน้าเธอเหมือนเก่าหากไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันมีเพื่ออะไร อยากจะ